สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายอ้อยมาแล้ว วันนี้ตอนนี้นะตอนนี้เขาลุมสุเทพนะคะเพื่อนๆ
เขาบอกว่า
สวัสดีครับทุกท่าน
ทำไมมันดังจังวะอยู่
เอากวนในช่องทุกคนที่สุเทพกวนที่
กวนหน่อยเอากวนอีกทีเอา action กวนอีกที
เดินไปไหนมานี่
นี่ นี่หลายช่องเขาดูกวนนะเร็วๆ
เดี๋ยวมานี่ก่อนอันนี้แหละเขาเปิด
โอ้โห
ไป
เอาเร็ว
เอ้ยไม่ต้องเขิน
เอาวันนั้น
เอาเลย
สุเทพวันนั้นจะทำแบบไหน
เอาสุเทพ สุเทพพี่สุเทพ เร็วๆ
อย่างนี้ อีภาพวันนั้นน่ะที่สุด
เอาสุเทพเขินเว้ยพี่น้อง
เขินเว้ยเอาแล้วทำอีกทีนึง
ขอภาพหน่อย
เยอะ
เทพครับ ขอเชิญเก็บเต็นท์ก่อนครับ
สนุกดีเนาะอยากมาอยู่ตรงนี้ <laughs> อยากมาอยู่กับเพื่อนๆตรงนี้ แต่ค
ทีหลังแล้วค่อยมาเก็บต่อ
งเป็นไปไม่ได้เนาะพี่นันเนาะ
ใช่
เรามีภาระ นานๆ เดี๋ยวถูกหวยอาจจะได้มาอยู่ไม่ดา
ไม่ พี่อ้อยไม่ยากถ้าอยากมาอยู่ตรงนี้ เข้ามาในไลฟ์สดหรือว่าในคลิปก็ได้เข้ามาอยู่ตรงนี้แล
โอ้ เข้าทุก้วันแหละจนลูกผัวบอกว่ามึงไม่ทำอะไรมั้ง
ว
ผัวจะทิ้งแล้วบอกเขา
ไม่ผัวจะทิ้งหนูจะทิ้งผัว
นี่
นี่
ไม่ต้องรอให้ผัวทิ้งผัวมาเลยค่ะ
โอ้นี่ตกลงเขาตัดหางไปวัดแล้วใช่ไหมนี่
ค่ะ
อันนี้ก็คนซ่าแห่งปีนะคะ FC อันเนี้ย
ไม่ ได้ตัดหางปล่อยไว้นะลูก
คนดังแห่งปี อันเนี้ยดังสุดๆเดี๋ยววัน
เดี๋ยววันนี้เจอ
นี่เดี๋ยวนี้วันนี้จะกลับแล้ว
นี้เจอ เดี๋ยว
เพราะว่าแฟนหนูรออยู่หนูจะกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ
อันนี้ดังอันนี้คนดังแห่งปี
อ้าวเห็นบอกจะอยู่อีกคืนนึงไม่ใช่เหรอ
คุยอยู่คืนแต่ตรงหนูต้องไปดูแลเขายังไม่ได้ทานอาหาร
อ๋อโอเค
ขอบคุณมากนะ
ครับ
ที่รักกันรักกันหลาน
เดี๋ยวหนูพูดก่อน ขอบคุณพี่นันนะคะที่มอบสิ่งดีให้นะคะ
พี่นาวันชาแนล
เอ้าวันนั้นเห็นว่าเป็นแฟนไม่ใช่เหรอ
นี่ไม่ได้เป็นแฟนกันหรอก
อ้าวทีนี้แล้วทิ้งขว้างเลยเหรอ
วันนั้นเห็นไลฟ์บอก
เป็นเมียในเครือข่าย
ไม่
เป็นเมีย
พี่นันน่ะเขารักทุกคนทั่วถึง
เดี๋ยวนี้ จะบอกอะไรให้พี่นันที่จริงพี่อยู่ในคฤหาสน์พี่อะดีแล้วอย่าออกมานอกคฤหาสน์เดี๋ยวมันจะเจอดีแล้วอย่าทำเป็นซ่าไปดูทำเป็นเต้น
มาดูหน่อยครับมาทางนี้หน่อย
เต้นอย่างเงี้ยดีแล้ว สนุกสนานอย่างเงี้ยดีแล้วโอ้โหดูลีลาดูลีลา
เต้นยังไงที่เต้นท่าชี้หน้า
โน่นชี้หน้าคนนี้เลยพี่นันชี้หน้าคนนี้เลย
ทำงาน
เดี๋ยวเคลียร์
เอ๊ะ
เดี๋ยวพี่นันจะขอกราบเพราะคนกลับบ้านก่อนนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวทุกคนมาแล้วพี่นัน
เดี๋ยวลองกลับดูเอา
ลุงบอกพี่นัน ลุงบอกพี่นันเลยบอกอย่าซ่า อย่าซ่ามากนะ
เขาไม่เคยใช้คำไม่สุภาพ แต่มีบางไลฟ์โอ้โหมาเป็นชุด
ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลย
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันถ้ามันอัดอั้นเหมือนลุงแหละก็เต็มคาราเบล
นี่แหละ พี่นันใช่ไหมพี่นันใช่ไหม เดี๋ยวเป็นพี่นันคนเดิมที่เต้นนั่นแหละดีแล้วนะลุงเนาะ
ลุง
ก็ ขอบคุณมาก
ครับผมครับพี่นันครับ
ขอเชิญเลือกสองชุด
ครับ
ขอเลือกลอตเตอรี่แล้ว
คุณวัชกร
แล้วพี่นันเอารถมาแล้วแฟนพี่อยู่โรงแรมเหรอ
เดี๋ยวพี่นันจะไป
ลุงเลือกดีกว่าผมเลือกมานั่นละ
ก็เน้นก้าวหน้าเลย
ก้าวหน้า ก้าวตรงนี้ได้ไหม
ก้าวหน้าสิ
ก้าวหน้าไม่มี
นี่เลยเก้าตรงมือพี่เลยไม่เลย978 6 0
เลขหน้าเลขอะไร
ก็เลขเก้าไงก็เลขเก้านี่ไงเก้าหน้า
เลขเก้า อันนี้ลุงอีกอันนึง อันไหนเลือก
นี่979นี่ก็เก้าหน้าเนี่ย
ไม่ใช่ นี่
ก้าวหน้า
เราไม่เอาน้อยเราเป็นคน ไม่ชอบน้อย ก้าวหนึ่ง ก้าวหน้าแล้วก้าวหลัง
เขาไม่ชอบน้อยๆก็เห็นใบเดียว
ลุงจะพอใช้เหรอ
ใบเดียวอ่ะ
6 ล้านนี่ลุงจะพอใช้เหรอ
ไม่
ก็30 ล้าน
ก็ซื้อเพิ่มไปที่ทุกเก้าดิ
เอานี้
ลุงเขาชอบแล้วเนี่ย ถึงจะนั่นมันก็โอเค เพิ่มเข้าไป นี่เห็นไหมบอกแล้วลุงเอาทุกเก้า
เอานี้ก่อนอันนี้เขาให้
ทุกเก้าหน้า
เดี๋ยว
พี่อนุวัฒน์นี่
กล้องอยู่ไหน โอ้กล้องอยู่เนี่ย
เดี๋ยวทุกเก้าหน้า นี่อีกลุงนู่นเก้าตรงนู้นมีเห็นเมื่อกี้เนี่ยใน979นี่ก็เก้าหน้านะลุง
ก้าวหน้า
นี่ก็เก้าหน้านี่ลุง981นี่เก้าหน้าเนี่ย
โอ้ยหมดแผงเลย
มันจะหมดแผงแล้ว
อ๋อไม่ใช่
ที่มั่วเลย
พอก่อนลุง
ไหนไม่มีแล้วเนี่ย
อันนี้รับก่อน
ลืมไปมันมีเลข3อยู่หน้า
เดี๋ยวคนจ่ายอยู่นี่คนนึง
อ่ะ
อ้าว
อันนี้ฝากขายด้วย
ฝากขายเลยเนาะ
ลุงเลือกเอา
<laughs> แม่นกซื้อมาเยอะแยะบอกฝากขาย
ลุงเอาเลือกเอาเลย
เดี๋ยวก่อน เอา
เอาให้ลุงเลือก
ของแม่นกมั้งครับเนี่ย
ผมแม่นกให้เลือก
ของแม่นก
ให้แม่นกได้เลยครับ
ได้เดี๋ยวก็กลับมาอยู่ดี
มีคนมาเยอะแล้ว
เอาหยิบเอาเลย
เลือกเอาเลย
เอาจะเอากี่ล้าน
แม่นกก็อยากให้ลุงก็อยากจะให้แม่นก
ยกให้ลุง จะได้ให้น้องเรียนสูงๆไปอยู่ต่างประเทศเอา
เหมือนเสียง
มีใบหนึ่งไหม
4 ใบเลยเอาเท่าไหร่ก็เอาหยิบ
มีใบหนึ่งไหม
มีมั้ง
ไม่มีใบ
เอาแค่ใบเดียวลุง
นี่
เดี๋ยวดูเลขหน้านะครับ
โอ้ยไม่ได้คลิปแล้วเนาะ
080
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะเจ้าพ่อเพราะว่าได้เมื่อ
ครับอันนี้
อันนี้ไว้นี่ก่อน
คืนนี้
อันนี้ของคุณวัชกรนะครับเดี๋ยว ขอกล้องผมอยู่ตรงนี้เอามายืนตรงนี้
เอาไม่ได้บอก
นี่นะครับของเจเล็กบางพี
ครับ คุณนะครับกับคุณเจเล็กบางทีคุณวัชกรใช่ไหม
คุณวัชกร
คุณวัชกรเล็กซี่นะครับ
คุณวัชกรเล็กซี่
ก็ ขอให้ชุดนี้นะสองชุดนี้เป็นรางวัลที่หนึ่งนะครับในรอบนี้นะครับ
ครับ
คุณวัชกรนะครับ
อะไร มันจะได้มาหอยตัว
คุณวัชกรนี่ให้ทุกงวดเลยนะคะขอบคุณ
โอเคจะได้จ่ายตังค์เขาได้
รางวัลที่หนึ่งนะพ่อพลนะคะคุณวัชกรนะคะ
ครับ
แม่นกก็อยากให้ลุงถูกรางวัลที่หนึ่ง
2 14
ดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
งั้นลุงจ่ายเอง
นะอันไหนจ่ายเอง
หรือจะจ่ายให้
จ่ายให้ก็ได้มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวมีคนจ่ายให้
ลุงเอาไปกี่ใบเมื่อกี้
เรียกกี่ใบเนี่ย เดี๋ยวเขาจ่ายให้อย่าลุงอย่าเพิ่งพัก
ลุงเอาไปกี่ใบก็อยากให้ลุงโชคดีเหมือนกันเมื่อกี้
เขาจะให้ ถ้าให้เนี่ยเท่ากับให้เงินล้านถ้าถูกวันที่หนึ่งขึ้นมา
ฮะ ที่ลุงหยิบเองนะโอเคได้
เท่าไหร่
800
800
ไปป๋าจ่ายก่อนเดี๋ยวหนูคืนให้
กลับกี่โมง
ป๋าจ่ายนี่เอานี่ลุง
นี่
ไปแย่งกันจ่าย ทีละวันจ่าย
พี่ละวันสองใบนี้ก็ยังไม่จ่ายพี่ อย่าให้ตะลุงให้
เอาไปเลยเอาไปเลยอ่ะจะจ่ายให้อ่ะ
ฮะโอ้ยหนูพูดเล่นเฉย
เป็นเท่าไหร่ พอดีโอเค
เอ๊ะหากระเป๋าตังค์ไม่เจอพี่อนุวัฒน์
โอ้ขอบคุณค่ะโอ้ยลุง
แล้วแต่
โอเล่นก็ได้เนาะ โอเล่นแก้มอีหลีก็ได้พี่น้อง
รวยนะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยนะพ่อพลจ๋าพ่อคุณเป็นห่วงพ่อคุณนำ
จ่ายแล้วจ่ายแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาเดี๋ยวค่อยโอนมาไม่มีตังทอนหรอก
มาพี่ทอนให้หนู โอ้พี่ติดหนูด้วยเมื่อคืน500 500หนูให้พี่แค่300พอ นึกขึ้นได้แล้วเดี๋ยวลืมน่านเห็นไหมเวลายืมคนอื่นแล้วลืม
เหรอ ลืมไปแล้วเนี่ยจำอะไรไม่ได้เลย
ช่วงต่อหน้าคนเยอะเนี่ย
ช่วงต่อหน้าคนเยอะยิ่งโดนปรับอีกนะฮะ
เนี่ยออกกล้อง
โอ้หนู
พี่ยืมไปทำอะไร
ด้วยเหรอ
ให้พี่อีก100 800เอาไปแล้ว500เหลือ300นี่200เอาไปก่อนเดี๋ยวลืม ดีกว่าไม่ได้เลยนะถ้าลืมหมด โอเคหนูติดพี่100
ทวงต่อหน้าสาธารณชน
เขาบอกห้ามทวงเหรอพี่
ใช่
อะไรไม่รู้เรื่องเลยบอกว่าเป็นหนี้เป็นหนี้เกิดมาไม่เคยเป็นหนี้ใคร
มีอีก
ผมมีธกสอยู่
อ๋อนั่นเราไม่ได้ดูกันเลย
มาให้ลุงถูกเลยไปใช้หนี้ให้หมด
ที่ลุงไปนี่ธกสนี่นี่หมดกันแล้วนะเราอ่ะ
หมดกันละหมดกัน
ครบกำหนดจ่ายวันที่ 31มีนา
อันนี้ค่าหวย ซื้อให้ลุง
โอ้ไม่แน่หรอกอาจจะ
ลุงถ้าไปจ่ายก่อนดอกแล้วลดนะ
30 ล้านขึ้นมาทำไง
ทิ้งไว้นี่แหละโชคดีมีชัยมีใครเอาก็เอาไม่เอาก็
จ่ายช่วงนี้ ดอกลดอยู่
ใช่
ไปใครอยาก
แต่31มีนาปุ๊บดอก
เต็มเต็ม
แม่ซื้อเลขอะไร
โชคดีนะครับขอให้ถูกรางวัลใหญ่นะ
เขาพูดถึงดอกอะไรกันเนาะ
แม่นกกลับแล้วเหรอ
นี่รางวัลที่หนึ่งจะลงที่นี่จะเอามาไว้มา
ยังไม่กลับ
อ๋อ
ขายที่นี่แหละเดี๋ยวคนก็มาโน่นมาชุดใหญ่แล้วน่ะ
KFC ก็
คนก็ทวง
เขา
เดี๋ยวจะจบคลิปไลฟ์คลิปนี้นะจ๊ะ
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับลุงพลก็ FC ทั่วโลกก็อุดหนุน ลอตเตอรี่ผ่านพี่อนุวัฒน์มากันนะคะ สวัสดีค่ะ